สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้เราสิพามากินหมูกะทะครับ หมูกะทะเจ้านี้บอกว่าน้ำจิ้มเด็ดแรงครับ แล้วก็เนื้อสดนะครับ ผมมากินประจำนะครับ ชื่อร้านว่าภูพานหมูกะทะนะครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิว วิวโดยรอบนะครับ วิวนี่ วิวร้านคือสวยงามแรงครับ นี่ครับ ซุมนั้นก็เป็นหม้องนั่งกินได้นะครับ เพิ่นจัดร้านมันสวยครับ ภูพาน ภูพานหมูกะทะเพิ่นตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางบ้านตะเดาะกับบ้านโพนข่านะครับ ตัวนี้จะเป็นวิวกระท่อมนะครับ ข้างแม่น้ำ ตอนนี้เพิ่นก็มาส่งแล้วครับ ก็จะมีชุดสามร้อย สี่ร้อยนะครับ สองร้อยก็มีนะครับ เป็นชุดนะครับสำหรับไผกินหลายก็สั่งชุดบุฟเฟต์นะครับ เป็นชุดสี่ร้อย นี่ทยอยมาส่งนะครับ มีผักนะครับ ตัวนี้เป็นชุดจัมโบ้นะครับ ชุดละสี่ร้อยนะครับ เอ้ย ระวังตกนะลูก ใช่ครับ เอาน้ำเป็นลูกครับ อยากบอกว่าน้ำจิ้มเด็ดมากนะครับ น้ำจิ้มคือสุดยอดอีหลีนะครับ ตัวนี้เพิ่นจะมีน้ำจิ้มรสเดียวนะครับ แต่ว่าแซ่บอีหลีครับ ผมติดใจก็ญ้อนน้ำจิ้มเพิ่นเนี่ยครับ หลังจากขายของมาเมื่อยๆครับ ได้มาแวะชิมหมูกะทะร้านเก่าร้านเดิมนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบนะครับ รอบสวน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง
มันปวดท้อง แล้วมานั่งพัก
มีปลาพร้อมนะครับ
มันปวดท้องตั้งแต่เรือเลย
อุ้ยปลาหลายหลายครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบร้านนะครับ ผู้ใดสนใจครับลองมาแวะชิมเบิ่งนะครับเด้อ ผมอยากบอกว่าน้ำจิ้มคือเด็ดแรง ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของภายในร้านนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามนะครับ ไผมักมาถ่ายรูปนะครับ ร้านเพิ่นจะเปิด น่าจะรู้สึกว่าถึงบ่ายโมงฮอดสามทุ่มนี่แหละครับ แต่ว่าก็นั่งกินไปเรื่อยๆได้นะครับ ลูกค้าจะแน่นทุกมื้อครับ สังเกตที่รถครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีดีครับ หลังจากฝนตกเซาใหม่ๆ ผู้ใดมักแบบตากอากาศครับ นี่ก็จะมีครับหม้องนั่งตากอากาศนะครับ ครับ อืมย่างมาย่างมาเร็ว ระวังตกน้ำเด้อ ใช่ครับ อันนี้มื้อนี้มาหยัง
กินหมูกะทะ
กินหมูกะทะ หม้องนี้ก็จะเป็นโต๊ะอีกนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเปิดนะครับ เพราะว่าโซนนี้ก็บรรยากาศดีครับ มองลงไปจะเห็นทั่วร้านเลยครับ อ่ะ พี่ลูก ระวังตกนะ มุมนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามนะครับ ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ อยากบอกว่าคนหลาย <laughs> เต็มซุมื้อซันเดย์ระวังเพิ่นตำเด้อลูก ถอยออกมาก่อน เออ เอ้ย เต่ามาแล้วบ่ เต่ามาแล้วนะครับ
มานั่งลูกมา มานั่งฟัง
หนูอยากกินไอติมแล้ว
ไอศกรีมก็มี
ไปเอา
เดี๋ยวค่อยไปเอา
เราไปเอา
กินหมูกระทะก่อนมั้ย
นั่งข้างพ่อ
เออนั่งฟังก่อนก็ได้
นั่งข้างพ่อบ่ นี่ครับ
เอาเอาสอมมาลูกไม่เอาตะเกียบแม่ผูกให้
นี่พาครอบครัวมากินนะฮะ
เกียบ
หนูสินั่งนี่บ่หนูสิหงายหลังลงหันได้ลูก
ไม่อยาก ยังต้มน้อยๆนี่
หนูสิหงายหลังลงน้ำเนี่ย
นี่ นี่นะ
โอ้ลืมบอกว่าบ่เอาปลาบ่เป็นหยังดอกได้มาแล้วก็กิน
ใช่ นะครับ
จ้าเดี๋ยวแม่ปลูกให้แป๊บนึง
น้ำมันบ่เป็นอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแม่เฮ็ดให้นะครับ
บรรยากาศเย็นๆเนาะ หมูกระทะร้อนๆโอ้ ฟีลนี่แบบ
เดี๋ยวแม่ปลูกให้แป๊บนึง
บักหลาบ่ถอดหมวกหรอกลูก
เดี๋ยวแม่ปลูกให้
มันเด็ด
บ่แดดจั่งใดมันค่ำแล้ว อืม ตอนนี้กำลังเอาหมูลงย่างครับ
หนูผูกไม่เป็นอ่ะ
ครับเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้แป๊บ แม่เอาหมูลงก่อนแป๊บนึง
ผูกไม่เป็นอ่ะ มาแม่ไม่โทรเลยยังเดี๋ยวรู้
ตัวนี้เป็นชุดจัมโบ้บ่
อืม
แม่นบ่เบิ่งครับชุดจัมโบ้ ได้หลายเด้ครับ จัมโบ้จักบาทสี่ร้อยเนาะ
อืม
อืมชุดจัมโบ้ครับสี่ร้อย ก็สิเป็นรวมมิตรนะครับ ก็จะมีหมูมีหมึกมีกุ้งนะฮะ
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่สดๆ
ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็ ปลาเนื้อปลาก็มีนะครับ
ยังไม่ทอดมันให้หนูเลย
แป๊บหนึ่งครับเพื่อนเดียวขอได้ข้างนอกแป๊บหนึ่งลูก
ตัวนี้ก็ผักนะครับ
แม่มันให้
อืม
นั่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ทำให้
มีข้าวโพดเห็ดเข็ม
แม่ทำให้อยู่แป๊บหนึ่งครับ
นะครับ แล้วก็ไข่ไข่อู้ไข่สามหน่วยเลยเปล่า
อืม
หนึ่งนาที หนึ่ง
แล้วก็สิย่างทยอยเอา
สองนาทีผ่านไป
หมูลงนะฮะ
ยังไม่ถึงลูก
ค่อยๆย่างกินใจเย็นเย็นครับแซ่บๆอ้ายเว้าหลายก็คอแห้งครับ นี่เป๊ปซี่ ส่วนนี้เข้าพรรษาครับต้องงดไว้ก่อนแอลกอฮอล์
ของ
โอ้ซันเดย์กินน้ำเปล่าเนี่ยมาชนแก้วลูกมา
นั่นเอง น้ำอารมณ์เยอะเดี๋ยว
นี่
มาครับแม่มัดให้ครับ เอาตะเกียบมา
สุข สุขใด เท่ากับกินกับคนที่เรารักนะครับ
บ้านเขาบ้านตาลูกสื่อผู้มานำ
<laughs>
ออกพรรษาตลกเขาค่อยพาเด็ก
ลูกเลยเลยดิ ลูกซื้อมาแต่ละหมู่บ้านเลย
เห็นตอนท้อง
บัวเกี่ยวเลย ต่อไปนี่
สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ ลองแวะมาชิมเบิ่งนะครับตั้งอยู่ที่ ระหว่างบ้านตะดอบกับบ้านพลขานะครับ หันมาทางตะดอบก็อยู่ฝั่งขวามือนะครับถ้ามาฝั่ง หันพลขาก็ ซ้ายมือนะครับ
ไปไม่ได้ถ้าลูกไปเอาไอติมพ่อมาไปเลย
ไปไหนลูก
ไปเอาไอติม
ไปพายางพามันยาง
รีวิว
เอา
ลูกชายอยากกินไอติมครับ
อ่ะเอาตังค์ไปจ่ายลูก
เดี๋ยวพาไป ซื้อไอติมน้ำครับ ไป เดินระวังนะ ตกน้ำไปตอดตอดจุมุนะ
แล้วปลาตอด
ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนด้านในน้ำครับ ตอนนี้จะเป็นโซนด้านในนะครับร้านใหญ่แห้งครับ สังเกตเบิ่งรถครับเต็มนะครับ ข้างทาง จะ เอาหยังเอาหยัง
นี่นี่
เอาอย่างเดียวพอเดี๋ยวกินอิ่มแล้วจังมาซื้ออีกโอเคบ่ เย้ ไปจ่ายตังค์ นี่หลังจากได้ไอติมมาครับ ตอนนี้ก็ นี่มันของเล่นเด็กหน่อยนะ บรรยากาศดีดีครับ
ไหนอะป่านี่ไง ระวังมีจระเข้นะระวังมีปลาฉลามนะ ไปปลาฉลามบ้านแก
แซ่บบ่ไอติม
มาจากหัวพ่ออยู่
ว้า ทากวักได้ล่ะ เนี่ยครับ โอ้ย กำลังเหลียงอุยๆเลยครับ เอ่อขออนุญาตจบคลิปนะครับ หมูกำลังสุกนะครับสำหรับใครสนใจลองมาแวะชิมนะครับมาได้นะครับเด้อภูพานหมูกะทะนะครับ
ขากลับ
สำหรับมื้อนี้พากินพาเที่ยวขอ จบการ พากินพาเที่ยว รีวิวนะครับ ขออนุญาต สดร้อนๆก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ